ดีครับพบกันอีกเช่นเคยกับช่องมอนเบเล่คลิปนี้แอดมินก็จะพาพูดถึงสาวไทยของเราในลีกต่างประเทศกันอีกเช่นเคยครับสำหรับคลิปนี้มากันที่น้องบีมพิมพิชยาก๊กรัมย์ที่แน่นอนนะครับว่าช่วงแรกๆเธออาจจะยังปรับตัวกับทีมได้ไม่ค่อยมากเท่าไหร่ทำให้ไม่ค่อยมีโอกาสลงสนามเลย แต่หลังๆมานี้ต้องบอกเลยว่าโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม แล้วก็ถือว่าฟอร์มสุดปังเลยครับสำหรับการช่วยทีมของเธอในการแข่งขันลีกเยอรมัน ซึ่งช่วงหลังๆนี้บีมก็สามารถคว้า เอ็ม วี พี หรือว่าผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำนัดประจำแมตช์มาครองได้พอสมควรเลย แล้วคลิปนี้แอดมินจะพาทุกคนมาดูโมเมนต์ความน่ารักของบีม ที่ต้องบอกเลยว่าได้ใจแฟนๆชาวเยอรมันไปเต็มๆแล้วครับ ซึ่งต้องขอบคุณภาพบรรยากาศจากคุณชูก้าไรเดอร์น้ำตาลด้วย ที่ได้มีการเผยภาพมากันที่เรื่องแรกเลยครับ บีมพิมพิชยากับการที่เธอกำลังให้ลายเซ็น เมื่อมีแฟนๆชาวเยอรมันขอลายเซ็นของเธอหลังจากจบเกม บีมก็มีการให้ลายเซ็นยืนให้ลายเซ็นครับ ถือว่าเป็นโมเมนต์เรื่องราวที่เห็นแล้วดีต่อใจจริงๆ นี่แหละครับได้ใจชาวเยอรมันไปเต็มๆแล้วจริงๆสำหรับแฟนๆวอลเลย์บอลที่เข้ามาเชียร์ลีกเยอรมัน ก็ดูรักบีมมากๆเลยครับ นอกจากนี้แอดมินจะยังพาทุกคนมาดูโมเมนต์อีกมุมหนึ่งของสนาม ที่วันนั้นหลังจากที่บีมสามารถทุบทำแต้มได้ เพราะว่าแต้มนี้เป็นแต้มที่มีการแรลลี่กันค่อนข้างนานเลย แล้วบีมก็ทุบทำแต้มได้ทำให้โค้ชปลื้มมาก แล้วบีมกับโค้ชก็ได้มีการโผกอดกัน นี่แหละครับความน่ารักของลีกเยอรมันที่มีการต้อนรับบีมของเราอย่างอบอุ่นจริงๆ เชื่อได้เลยครับว่าบีมฟอร์มแบบนี้แล้วก็น่าจะเข้าตาลีกเยอรมันไม่น้อยเลยแหละครับ ก็ต้องรอดูกันต่อไปครับว่าฤดูกาลต่อไปบีมจะมีการเซ็นสัญญาในลีกเยอรมันต่ออีกหรือไม่ หรือว่าจะเป็นอย่างไรก็ต้องรอชมครับ แต่ที่รู้ๆคือตอนนี้สาวไทยของเราได้ใจชาวเยอรมันมากๆเลยครับ แล้วก็เป็นที่รักของเพื่อนๆทุกคนด้วย